สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะเป็นการสอนอ่านไพ่เกี่ยวกับปัญหาและการแก้ไขด้วยไพ่หกใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม อ่านและดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ใบที่หนึ่ง ปัจจุบัน กระทำอะไรอยู่อ่าปัจจุบันเนี้ยเจ้าชะตาเนี่ยกระทำอะไรอยู่ เราก็จะประเมินได้ว่า มีโอกาสได้งาน มีโอกาสได้เจรจา มีการเซ็นสัญญาต่อรอง ได้พบกับ คนสำคัญ อ่า อาจจะเจอได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องงานนะ อ่า มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา อ่า โอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยขอไว้ ที่เราต้องการ ถึง ถึงเวลาเนี้ย คุณได้โอกาสนั้นในตอนนี้ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าปัญหา เป็นยังไงอ่า ปัญหาคืออะไร เมื่อคุณมีโอกาสได้งานแล้วอ่ะปัญหาคือเป็นราชินีไม้ เรื่องของการบริหารจัดการอ่าเราก็ไม่แตกย่อยว่าบริหารจัดการเรื่องอะไร อาจจะติดที่ เจ้านายหรือเปล่า เจ้านายหัวหน้างานมีปัญหา สั่งงานเยอะหรือเปล่า สั่งงานแบบว่า เขาเรียกว่ารวบรวมงานไว้คนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูด้วยว่า ในการ ที่เราจะได้งานใหม่มีโอกาสใหม่ๆเนี่ย ปัญหาคืออะไร ราชินีไม้อาจจะเป็น อาจจะเป็นเจ้านายก็ได้ เจ้านายหัวหน้า ปัญหามาจากเจ้านายหัวหน้า เออ อันนี้ก็เป็นไปได้ เออ เพราะว่าราชินีไม้เองอ่ะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างนาน อ่า รอนาน อาจจะต้องแบบว่าพอได้มาแล้วเสร็จปุ๊บ มันต้องใช้เวลานานในการ ทำสัญญา ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย คือเป็นการบริหารงานค่อนข้างจะช้า เพราะว่าคิดมาก คิดเยอะ คิดเรื่องผลประโยชน์ คิดนู่นคิดนี่ มันถึงทำให้กระบวนการในการทำงานมันช้า เออ ก็สรุปง่ายๆ ปัญ ปัญหาคือช้าแค่นั้นเอง อาจจะได้ข้อมูลช้า อะไรช้า ทำอะไรยืด อึดอัดยืดยาดอะไรประมาณนี้นะ การแก้ล่ะ จะแก้ยังไง การแก้ปัญหาคืออาจจะต้องมีการแบบว่าแบ่ง เขาเรียกว่าอะไร แบ่งจ่ายงาน เออ ส่งงานกระจายงาน เออ หรือว่ามีการให้โอกาสคนอื่นได้ทำงานบ้าง เออ ในกรณีนี้คือคุณอาจจะมีการเปิดตัวสินค้า นะ เปิดตัวสินค้าใหม่แล้วราชีราชีไม้อะ อาจจะเป็นผลมาจากการบริหารจัดการที่ช้า ดังนั้นหกเหรียญคือการมอบโอกาสให้คนอื่นได้ทำบ้าง แบ่ง แบ่งจ่ายงานกระจายหน้าที่การงานไปเพื่อความสะดวกรวดเร็ว ผลกระทบเป็นยังไง ผลกระทบมีหรือไม่มี ไม่มีนะ เป็น เป็น judgment เนี่ยคือทุกคนเฮ ทุกคนได้งานงานกระจายไปทั่วถึงการลูกน้องบริวาร ใครก็แล้วแต่ที่มาร่วมงานก็มีผลประโยชน์ด้วยได้ทั้งนั้น อ่า โอเค เพราะฉะนั้นภาพรวมของผลกระทบ ไม่ค่อยมีนะ เพราะว่างานมันถูกแบ่งจ่ายออกไป ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงาน อ่า ต่อไปนะ ความรู้สึกของคนรอบข้างล่ะ ความรู้สึกของคนรอบข้างนะ เขาจะ เหมือนยังไม่ได้ข้อมูลนะว่า เออ งานนี้ทำดีไม่ดีทำแล้วจะนี่จะมีผลประโยชน์อะไร เขาจะได้อะไรบ้าง อ่า คนรอบข้างจะรู้สึกว่า สิ่งต่างๆที่ทำอยู่ ที่เราทำบริหารจัดการหรือว่า โอกาสที่เราได้มา คนรอบข้างเขายังไม่รู้ ยังไม่กล้าตัดสินใจใน ในตัวเรา เออ เพื่อร่วมงานเองหรือใครก็แล้วแต่ เขาก็ยัง สองจิตสองใจ อ่า สองจิตสองใจนะ จะร่วมด้วยไม่ร่วมด้วยหรือจะคิดยังไง แต่ที่แน่ๆคือ ฉันยังไม่รู้ข้อมูลเลย อะไรอย่างนี้นะ อารมณ์จะเป็นแบบนี้ ทิศทางในอนาคต ทิศทางในอนาคตจะเป็นยังไง โอเค งานที่เกิดขึ้น ความรับผิดชอบที่เกิดขึ้น การกระจายอำนาจ การกระจายงาน ทิศทางอนาคตดีนะ รุ่นน้องคนรุ่นหลัง จะได้ผลประโยชน์ร่วมกัน อ่า งานที่ทำแผนที่ทำไว้ ผล ผลที่ได้รับ คือเด็ก คือลูก คือบุตรหลาน คือคนที่มีอายุน้อยกว่า ได้รับผลประโยชน์ในอนาคต โอเค โอเคละ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะ ภาพรวม โอเค ภาพรวมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็คือ ใน ใน ในตอนนี้ละ คุณมีโอกาสใหม่ๆ อ่า โอกาสนั้นเป็นอะไรได้บ้าง ไม้เท้าเนี่ยเป็นโอกาสของเรื่องการ การงาน การกระทำ การกระทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ได้ทำใหม่ เออ ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสาร งานขายสินค้า งานเปิดตัว อะไรก็แล้วแต่ มีโอกาสยื่นมาให้คุณ อ่า แต่ปัญหา ปัญหาของคุณนะ ปัญหาอุปสรรคคือความล่าช้า เออ ความแบบว่า ความล่าช้า ความไม่ลงตัว นาน ใช้เวลานาน เออ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่อยากให้มันนานนะ เราต้องดูว่ามันติดที่ใคร ติดที่อะไร ถ้าติดที่ ระบบงาน เราก็ต้องมีการจ่ายงานออกไป แบ่งงานออกไป อย่างสมเหตุสมผล ตามหน้าที่ ตามความรับผิดชอบ ตามความสามารถ เออ แบ่งจ่ายไปแล้วผลกระทบ ผลกระทบนี้ค่อนข้างจะ เป็นไปในทิศทางที่ดี อ่า ทุกคนได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการกระทำ อ่า ดังนั้น ทิศทางที่ดีทิศทางในอนาคตหก หกถ้วยถือว่าเป็นความหวังเป็นกำลังใจเป็น ทุกๆอย่างที่ดีในอนาคตเออทำให้เรามีกำลังใจทำให้ลูกน้องบริวารมีกำลังใจทำให้คนรอบข้างมีกำลังใจ โอเค จบแล้วนะประมาณนี้คร่าวๆกับปัญหาและการแก้ไขด้วยไพ่หกใบ จบแล้วนะ ใครมีปัญหาเรื่องการอ่านไพ่วางไพ่ไม่ออกดูไพ่เป็นปรึกษาได้นะเดี๋ยวทำคลิปสอนให้ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ